สวัสดีจ้า
มา มาผัดซีอิ๊วกระทะใหญ่ๆพี่น้อง กินเที่ยง กินเที่ยง ผัดซีอิ๊ว มันร้อนก็เลยบ่ได้ดังเตาฟืน ผัดใส่เที่ยง เดี๋ยวเอาไปให้หลานๆ ให้ปู่ให้ย่ากินอีก โอ้ มื้อนี้ตอกไข่ เอ้ย ใส่หมูก่อน ธรรมดาตอกไข่ก่อน
แล้วแต่อยากเฮ็ดดอก
ฮะ
แล้วแต่อยากเฮ็ด โอ้ย เห็นว่า ว่าอย่า ท่วง
นี่นี่นอนหลับพี่น้อง แค่ว่าไปซื้อของ ซื้อพวกกระเทียมซื้อหยังมา เพิ่นเข้าไปเล่นในบ้าน ก็เลย สิมาผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วเข้าไปให้ ย่าให้เด็กน้อยให้หลานๆ ขยะนะครับผม เดี๋ยวเผาไหม้
บอกแบนมาตักเอาเด้อ บอกไอ้แบนมาตักเอา
เรียนหนังสืออยู่
เรียนหยังที่นอนเปรย์อยู่สิ
เรียนหนังสือเนี่ย
ปวดตกหลุมเลย
ฮะ
แม่น
ตกหลุมยังไงเนาะ
ผัดซีอิ๊ว เฮาครัวใหญ่เฮาก็ผัดหลาย น้ำตาล รสดี ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว มันเฮ็ดเด้พี่น้อง แต่บ่กินบ่ปานใด บ่ว่าสิเป็นเมนูหยังก็ช่าง คือเป็นคนมันเฮ็ดแนวกินแหม แต่ว่าบ่มันกิน เราก็ใส่ผัก ที่เราลวกไว้ ผู้ใดอยากได้รสชาติได้ก็ไปเติมเอา แต่ว่าอันนี้เพชรเฮ็ดสำหรับนี่นี่กินน้ำ ชิมก่อนพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากลูกฝากหลาน อืม ใช่น่าหยอกกับเพชรพี่น้อง คนกินพริกได้เพิ่นคือสิสาใจเนี่ย ครับ กินจังซี่ล่ะพี่น้อง กินง่ายๆเนาะจ้ะ อืมเหี่ยแตกเหี่ยแตน อืม หมูสามชั้น ถ้ามีหยังเราก็กินไปก่อน แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้อง แต่เป็นคนมักกินผัดซีอิ๊ว ฮัลโหล หัด จักผู้ใดโทรมา เดี๋ยวก็สิเอาไปให้เด็กน้อยในบ้าน ไปจงไว้ให้เน่ๆ ขึ้นดังหินๆเลยพริกเผ็ด มึงเหือได้ล่ะ อ่า
พริกย่างเผ็ด ดูแล้วต่อมวะ
ผู้ใดสั่งพริกไปนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง เขาตำเองเขาคั่วเอง มันหอม หอมพร้อมเผ็ดพร้อม พี่น้องไปสั่งเขาเด้อ ลองไปซื้อในตลาดด้วย บ่หอม
โอ้เผ็ด
บางเจ้า <coughs> บางเจ้าเหม็นหืนพร้อม
แบม มากินผัดซีอิ๊ว นี่ผัดซีอิ๊วเร็ว เอาลืมบอก
อ่าเบิ่งเหรอ บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเผ็ดบ่เอาบ่เอาแล้ว เผ็ด เผ็ดจังซี่แสบท้อง กินบ่ได้แล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจสินค้าก็ แอดไลน์สั่งเข้ามาได้เด้อจ้ะ พริกผงคั่วเอง สั่งจักบาทห้าสิบบาทขึ้นไปเด้อจ้ะพี่น้อง ขาย ยี่สิบบาทก็ขายมันแห่งได้หน่อย ขัวเองตำเองเผ็ดเอง
ยี่สิบบาทบ่คุ้มค่าขวด
ขัวเองตำเองเผ็ดเองนักเลงพอพี่น้อง แต่ว่ายี่สิบบาทก็บ่คุ้มค่าขัวคือว่าละ
บ่คุ้มค่า
เพราะว่าพริก
แสบมือ
พริกกิโลพริกกิโลนึงมันก็
ต่อตัว
อ่าขัวออกมาก็ได้น้อยเดียว บ่ได้พอโลซ้ำ เราต้องใช้พริกสอง สองโลเกือบสามโล ห่างเที่ยพริกมันแห้งหลายก็ใช้เกือบสามโลสามโลพู้นล่ะพี่น้องยังได้โลนึง เรามาตำออกก็ได้น้อยเดียวแบบเนี้ย ผู้ใดสนใจพริกป่นเนี่ยห้าสิบบาทขึ้นเด้อพี่น้องแต่ว่าข้าวคั่วน่ะยี่สิบบาทก็ขาย
มันแม่นกระปุกนี่เด้อห้าสิบบาท
อันนี้เอาไว้กินจ้ะ ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทก็ขายจ้ะพี่น้องพี่น้องที่ซื้อจักบาทก็แต่ว่าเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเด้อจ้ะ แล้วก็ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอก เอ่อ ปลาส้มมีปลาตะเพียนปลาจีนจ้ะปลาร้าสับมีแบบสุกแบบดิบแล้วก็ส้มไข่ปลา พี่น้องสนใจอันใดหมูเนื้อได้เบิดเด้อจ้ะเดี๋ยวแพรขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนเด้อจ้ะสงสัยออเดอร์เข้าจ้ะพี่น้องขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ซอยอุดหนุนและติดตามตาหน่อยจ้ะขอบคุณจ้า
บ๊ายบาย